มาแนะนำไม้น้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวแล้วผมอ่ะชอบซื้อมาใส่อ่างปลาแบบนี้ครับก็คือนี่ครับต้นเฟิร์นก้านดำนะครับ นี่เป็นไงสวยไหมนะครับเนี่ยดูอ่างนี้เนี่ยนั่นก็เฟิร์นก้านดำนี่อ่างนี้ก็เฟิร์นก้านดำนะครับ แล้วก็อ่างนั้นก็เฟิร์นก้านดำนะครับเนี่ยเฟิร์นก้านดำเนี่ยเป็นไม้น้ำที่ผมเห็นบ่อยๆที่เขาจะใส่ใน เลี้ยงกับปลากัดนะปลากัดที่เห็นบ่อยที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าผมอะชอบแล้วก็ผมก็เลยมาเลี้ยงกับปลาแบบนี้นะครับ ผมว่ามันสวยดีแล้วก็เป็นไม้น้ำที่ ไม่ค่อยโตนะครับ ก็คือโตช้านะครับ กว่าจะออกแต่ละใบเนี่ยใครชอบแบบไม้น้ำที่ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมากนะครับ ก็แนะนำเป็นเฟิร์นก้านดำเลยนะครับเนี่ยทรงสวยมากเนี่ยผมซื้อมานานแล้วนะ อันเนี้ยนะครับนานจนเนี่ยมันเริ่มขึ้น น่าจะเป็นใบใหม่ของมันนะครับ แต่มันก็นานจริงๆนะครับกว่าจะขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ยผมเอาขอนไม้มาผูกเองนะครับ จริง ๆ ซื้อต้นเปล่าๆมานะขอนไม้เราต้องซื้อมาผูกเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หรือใครจะมีก้อนหินก็เอามาผูกได้แบบนี้นะครับเนี่ยสวยมากนะครับเนี่ยเวลาเอาไปแต่งอ่างแต่งตู้เงี้ยนะครับ ดูจากด้านบนก็สวยนะครับ ดูจากด้านข้างก็สวยเนี่ยนี่เป็น